สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาสู่เรื่องเล่าปรัมปราค่ะคุณเอิร์ธ ตอนที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้ในนาทีที่บีบคั้นหัวใจมาก เมื่อท้าวสังสินชัย และพระนางสุพรรณได้ทราบความจริงทั้งหมดจากพระราชนัดดา หรือหลานๆทั้งสองของพระองค์แล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้ในวังหลวงจึงมีถึงสองขั้วอำนาจ คือฝ่ายของท้าวสังสินชัยที่ล่วงรู้ความจริง และฝ่ายของเจ้าชายพิชัยมงกุฎที่ยังคงถูกมนต์สะกดของนางยักษ์กาขาว ครอบงำอยู่อย่างสมบูรณ์
ท้าวสังสินชัยจึงทรงเรียกพระโอรสและนางยักษ์แปลงเข้าเฝ้าทันทีค่ะ แล้วก็เริ่มสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น นางยักษ์ก็พยายามพูดจาบ่ายเบี่ยง ตลบตะแลงไปมาเพื่อเอาตัวรอด
แต่คำโกหกก็คือคำโกหกครับ พระนางสุพรรณผู้เป็นพระมารดาทรงสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างได้ จึงกระซิบเตือนสติพระโอรสของตนเองว่า ลูกจงดูนางให้ดีๆ เหตุใดแววตาจึงแข็งกระด้างนัก และที่สำคัญที่สุด เหตุใดจึงไม่มีดอกพิกุลทองร่วงจากปากของนางเลยแม้แต่ดอกเดียว
คำพูดของพระมารดาเหมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงไปในใจของเจ้าชายเลยค่ะ แม้จะยังไม่เชื่อทั้งหมด แต่ก็เริ่มเกิดความสงสัยขึ้นมาเป็นครั้งแรกแล้ว และนั่นก็เพียงพอที่จะทำให้แผนการขั้นต่อไปเริ่มต้นขึ้น
แผนการที่ว่านี้ฉลาดมากครับ พระนางสุพรรณทรงออกอุบาย ให้เจ้าชายไปบอกกับนางยักษ์แปลงว่า พระองค์จะพาโอรสทั้งสองเข้าไปในป่าลึก เพื่อที่จะคล้องช้างเผือก ซึ่งถือเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง เพื่อให้นางยักษ์ตายใจและไม่สงสัยอะไร
นางยักษ์แปลงพอได้ฟังก็หลงเชื่อไม่ได้ติดตามไปด้วย เจ้าชายพิชัยมงกุฎจึงพาสองกุมารเข้าไปในป่าลึก แล้วสร้างจั่นหรือกับดักขนาดใหญ่ขึ้นมา
แต่เป้าหมายที่พวกเขาจะจับไม่ใช่ช้างเผือกครับ แต่เป็นนางชนีพิกุลทองต่างหาก พวกเขาช่วยกันล่อจนนางชนีเข้ามาติดอยู่ในกับดักได้สำเร็จ
วินาทีที่นางชนีเห็นหน้าเจ้าชายพิชัยมงกุฎด้วยความรัก ความคิดถึงและความน้อยใจ ก็ได้แต่ร้องเรียก ผัว ผัว ซ้ำไปซ้ำมาอย่างน่าเวทนา
เสียงร้องนั้นพร้อมกับแววตาที่เจ็บปวดทำให้มนต์สะกดที่เคยพันธนาการเจ้าชายไว้เริ่มคลายลง พระองค์จึงเริ่มซักถามนางชนีจนได้ความจริงทั้งหมดว่า นางถูกสาปที่สระบัว และวิธีแก้คำสาปมีเพียงทางเดียวก็คือต้องใช้เลือดของนางยักษ์กาขาวเท่านั้น
ในที่สุดเจ้าชายก็ตาสว่าง แต่ในขณะเดียวกันนั่นเอง นางยักษ์กาขาวที่แอบตามมาดูอยู่ห่างๆ ก็รู้ตัวว่าความแตกแล้ว นางจึงไม่ปิดบังอีกต่อไป คืนร่างเดิมที่เป็นยักษ์น่าเกลียดน่ากลัว พร้อมกับหยิบอาวุธคู่กาย พุ่งเข้ามาหมายจะฆ่าให้ทุกคนตายตกตามกันไปด้วย
แต่ตอนนี้เจ้าชายพิชัยมงกุฎไม่ใช่คนเดิมที่ถูกมนต์สะกดอีกต่อไปแล้วครับ พระองค์เต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่ถูกหลอกใช้ และสงสารมเหสีกับลูกจับใจ
จึงเข้าต่อสู้กับนางยักษ์อย่างดุเดือด และในที่สุดก็ใช้พระขรรค์วิเศษ ฟันนางยักษ์จนขาดใจตาย
หลังจากสังหารนางยักษ์ได้แล้ว เจ้าชายก็รีบรองเอาเลือดของนาง แล้วนำไปราดรดบนร่างของนางชะนีทันที และแล้วเรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ร่างของนางชะนีก็ค่อยๆ กลับคืนสู่สภาพเดิม กลายเป็นนางพิกุลทองผู้โสภาดังเดิม
เป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งของครอบครัวที่สมบูรณ์จริง ๆ ครับ ซึ่งตอนนี้มีข้อคิดที่น่าสนใจคือ ปัญญาย่อมเหนือกว่ากำลังครับ ท้าวสังสินชัยและพระนางสุพรรณไม่ได้ใช้กำลังเข้าปะทะ แต่ใช้กลอุบายและสติปัญญาในการคลี่คลายสถานการณ์
ใช่เลยค่ะ และอีกอย่างคือ ความจริงคือสิ่งวิเศษ อำนาจของนางยักษ์ทั้งหมดตั้งอยู่บนคำโกหก เมื่อความจริงถูกเปิดโปง มนต์ดำทั้งหมดก็เสื่อมสลายไปในทันที ดูเหมือนว่าอุปสรรคทุกอย่างจะหมดสิ้นไปแล้วจริง ๆ นะคะ พญาแร้งก็ตาย นางยักษ์กาขาวก็สิ้นซาก ครอบครัวได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง
ผมก็คิดว่าน่าจะจบอย่างมีความสุขแล้วนะครับ แต่คุณฟ้าลืมไปหรือเปล่าครับว่านางยักษ์กาขาวอาจจะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ก็ได้ ใครจะรู้ว่านางจะมีญาติพี่น้องที่รอวันจะมาล้างแค้นให้หรือไม่ก็ได้
นั่นสินะคะ พายุโลกใหม่อาจจะกำลังก่อตัวอยู่ก็ได้โดยที่ทุกคนไม่รู้ตัว ต้องติดตามกันในตอนต่อไปของเรื่องเล่าปรัมปราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ